บินมาสองปีแก้วสะสมอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PKWAYTOGO นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดกันในส่วนของที่แก้วบินมาสองปีเนี่ยแก้วสะสมอะไรได้บ้างนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าส่วนใหญ่แล้วแอร์อาจจะสะสมในส่วนของ magnet คือตัวแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะหรือว่าสะสมน้ำหอมสะสมลิปสติกหรือเปล่านะหรือว่าสะสมปากกาจากโรงแรมต่างๆแบบแก้วแล้วแก้วสะสมในส่วนของเงินค่ะเงิน หมายความว่ายังไงเงินเอาเงินตราสกุลต่างๆนั่นเองก็คือแก้วเก็บไว้ในเล่มนี้ซึ่งเป็น เล่มที่แฟนหามาให้นะแล้วแฟนก็เขียนว่า Ti amo ซึ่งแปลว่าแบบฉันรักคุณนะคะเอาง่ายๆถามว่าอวดแฟนไหมอืมก็อวดแหละ เบาๆอ่ะเอาเป็นว่าเราเก็บเงินไว้ในนี้นะคะ เงินสกุลแรกเงินตราสกุลแรกที่จะคุยกันเลยก็คือ ยู เอส dollar นะคะมีไซน์หรือตัวโค้ดเนี่ยก็คือ ยู เอส ดี เป็นเงินที่มีการหมุนเวียนมากที่สุดในโลกนะคะสำหรับ ยู เอส dollar เป็นเหมือนเงินพื้นฐานเลยส่วนแบงค์ที่แก้วเก็บเนี่ยก็คือแบงค์หนึ่ง ยู เอส dollar นะคะหนึ่ง ยู เอส dollar เป็นค่าธนบัตรที่ต่ำที่สุดใน ยู เอส นะคะในในส่วนของธนบัตรทั้งหมดที่มีใน ยู เอส dollar สุภาพบุรุษท่านนี้ที่อยู่บนหน้าแบงค์นะคะก็คือจอร์จวอชิงตันเขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ สำหรับเงินตราที่สองนะคะที่แก้วเก็บสะสมนะเป็นของเพื่อนบ้านเรานั่นเองก็คือพม่านั่นเองค่ะเป็น Burmese Kyat นะคะตัวโค้ดเนี่ยก็คือ เอ็ม เอ็ม เค นะคะเป็นเราจะให้ดูว่าในส่วนของ ตัวแบงค์เนี่ยค่ะธนบัตรเนี่ยจะเป็นสัตว์ของเขาก็คือ ช้างนั่นเองนะคะเหมือนประเทศไทยเลยก็คือมีสัตว์เป็นช้างแล้วก็โลตัสก็คือตัวดอกบัวนะคะรวมไปถึงจะให้ดูแบงค์สองร้อยข้างหลังเนี่ยก็เป็นช้างเช่นเดียวกันอันที่สามที่แก้วเสร็จสะสมนั่นก็คือถ้า Singapore dollar ค่ะมีโค้ดอยู่ที่ เอส จี ดี นะคะหน้าธนบัตรเนี่ยก็คือเป็นสุภาพบุรุษท่านนี้ท่านเดียวในทุกๆธนบัตรนะคะที่แท็กสิบนะอันนี้ห้าเป็นสีเขียวแล้วก็สองเป็นสีม่วงนั่นคือท่านเอริกยูซุฟบินอิสฮักนะคะเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสิงคโปร์นะคะที่ทำงานในช่วงปี หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั่นเองค่ะประเภทที่สี่ที่แก้วเก็บสะสมนะคะนั่นก็คือ Chinese Yuan นั่นเองหรือมีตัวโค้ดว่า ซี เอ็น วาย ค่ะ Chinese Yuan เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรนมินบิเรนมินบิคืออะไรเรนมินบิคือ currency ที่เป็น official ของของจีนนะคะ Chinese Yuan เนี่ยเขาใช้ในส่วนของต่างชาติการแลกการแลกเวียนในต่างประเทศมากกว่านั่นเองเรามาคุยกันว่าสุภาพบุรุษท่านนี้คือใครเหมาเจ๋อตุงนั่นเองหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าเหมาเซตุงนะคะคือเป็นผู้นำคอมมิวนิสต์คนแรกของอ่า ของจีนนะคะ เขาเริ่มปกครองตั้งแต่เริ่มตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เลยหนึ่งเงินตราที่แก้วเก็บนะคะ เป็นอันนี้เลยค่ะ เงินตราของประเทศเนปาลนะคะ หรือเลเนปาลีรูปีนะคะในของสิ่งที่ดังที่สุดแบบหนึ่งในสิ่งที่ดังในในประเทศเขาเลยนั่นก็คือภูเขาเอเวอเรสต์นั่นเองนะคะ นี่ มีอยู่ในทุกธนบัตรเลยนะภูเขาเอเวอเรสต์อ่า นี่ข้างหลังก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ อย่างอันนี้เป็นรูป แรดแม่ลูกนะคะ เป็นส่วนไหนในส่วนของตัวทา บอกก่อนเลยว่ามันจะมี สอง แบบ สอง edition นะคะ อันนี้ที่จะเห็นคือทำในปี สองพันสิบห้า คือถ้าทำในปีหลังจาก สองพันสิบหก เป็นต้นไปแบงค์เนี้ยค่ะ เขาจะเป็น Snow Leopard แบงค์ยับหน่อยนะ แบงค์แบบว่าเก่ามาก ก็อันนี้จะเป็นตัวกวางนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสัตว์เฉพาะของเขานะสำหรับอันต่อไปเป็น Indonesia rupiah นะคะ บอกกันเลยว่าคำว่า rupiah เป็นภาษาสันสกฤตนะคะ แปลว่าเงินสำหรับคนที่เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะมีอีกคำหนึ่งที่คำว่าเปรักนะคะ เปรักซึ่งแปลว่าเงินเช่นเดียวกันคือสามารถเรียกได้สองแบบนะคะ แล้วแต่เลยว่าจะเรียกแบบไหน ในทุกๆธนบัตรเนี่ยค่ะจะมีรูปของแต่ละคนที่แตกต่างกันมีทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะคะสุภาพบุรุษท่านนี้คือดรแซมนะคะ นักการเมืองมาก่อนเป็น journalist มาก่อนเป็นบรรณาธิการมาก่อน ท่านเนี่ยเป็นหนึ่งใน committee หนึ่งในคณะที่ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญในอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ เงินต่อไปจะเป็นในส่วนของเงินจากประเทศโปแลนด์นะคะ หรือตัวย่อตัวโค้ดเนี่ยคือ พี แอล เอ็น นะคะ Poland Zloty คือไม่แน่ใจในการออกเสียงนะ ก็ใครที่ออกเสียงถูกก็มาแจ้งด้วยนะประเทศโปแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในสหภาพยุโรปนะคะ แต่ว่าเขายังมีเขายังใช้ในส่วนของเงินตราของเขาอยู่ ส่วนสุภาพบุรุษท่านนี้เป็นใครให้เห็นชัดๆ สุภาพบุรุษท่านนี้เคยเป็นคนที่ปกครองประเทศโปแลนด์ในช่วงหนึ่งนั่นเอง ขาดไม่ได้เลยคือยูโรนั่นเองค่ะโค้ดจะเป็น อี ยู อาร์ นะคะ ยูโรเป็นเหมือนรองจากดอลลาร์เลยก็คือเป็น second largest for trading in the market เลยนะคะ ก็คือใช้เป็นอันดับสองของโลกเลย เนื่องจากว่าสหภาพยุโรปเนี่ยมีหลายประเทศที่ใช้เงินยูโรด้วยกัน ณ ปัจจุบันประมาณ สิบเก้า ประเทศด้วยกัน ฉะนั้นยูโรเนี่ยยังไม่ได้ใช้ทั้งหมดในสหภาพยุโรปนะคะ ตราต่อไปจะเป็นเงินตราของอินเดียนะคะ จะเป็น Indian rupee นั่นเอง ซึ่งตัวโค้ดเนี่ยคือ ไอ เอ็น อาร์ นะคะ Indian rupee เป็นแบบนี้ อ่า นั่นก็คือมีรูปของสุภาพบุรุษท่านนี้ซึ่งแก้วว่าเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนั่นคือมหามัตตมะคานธีนะคะ ท่านเป็นคนที่ เอ่อเป็น leader เป็นผู้นำเรียกร้องความเป็นอิสระค่ะ เรียกร้องความเป็นอิสระจากอังกฤษอย่างโดยใช้วิธีสันตินะคะ และท่านก็เลยเป็นหนึ่งใน inspiration หนึ่งในแรงบันดาลใจของทุกๆคนบนโลกนี้เลย ตราของหนึ่งในสหภาพยุโรปนั่นก็คือประเทศฮังการี Hungarian Forint ค่ะ หรือว่าตัวโค้ดเนี่ยก็คือ เอช ยู เอฟ ธนบัตรที่แก้วมีคือ สองพัน นะคะ จะเป็น Prince Gabriel นะคะ ได้รับเลือกให้เป็น กษัตริย์ที่ปกครองแต่ว่าก็ไม่เคยได้ปกครองอาณาจักรทั้งหมดจริงๆนะคะ ซึ่งด้านหลังจะให้ดูตรงนี้เลย Prince Gabriel with with his scientist นะคะ เป็นภาพเขียนที่ชื่อนี้นะ เงินต่อไปก็คือ 안녕하세요 นั่นก็คือ Korean won ตัวโค้ดก็คือ K R W ทุกๆธนบัตรเนี่ย จะมี portrait ของคนในส่วนของต่างกันไป ก็คือมีทั้งผู้หญิงผู้ชายส่วนใหญ่แล้วจะมาในยุคโชซอนทั้งนั้นเลยนะอันวอนนะคะ เป็นสีส้ม ยีอิวหรือว่าเป็นเหมือนกับปราชญ์แล้วก็นักเขียนในสมัยโชซอนนะก็ข้างหลังจะเป็นภาพเขียนเกี่ยวกับ แมลงเงินตราต่อไปค่ะจะเป็นอีกหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือฮ่องกงใช้ตัวโค้ดคือ เอช เค ดี ในส่วนของฮ่องกงเนี่ยเขาได้รับ authority มาเนี่ยค่ะสามารถมีแค่สามแบงค์ในประเทศเท่านั้นนะคะที่สามารถผลิตแบงค์ของ hongkong dollar ได้นั่นก็คือ เอช เอช บี ซี Bank of China แล้วก็ Standard Charter นะคะ ยี่สิบ hongkongดอลลาร์ จะเห็นว่าเป็น ยี่สิบ เหมือนกัน เท่ากันแต่ว่ารูปร่างแตกต่างกันนะคะนี่ จะเป็นแบงค์ที่ทำจาก เอช เอช บี ซี ข้างหน้าก็คือจะเป็นสิงโตของ เอช เอช บี ซี เอง Bank of China ก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือตึกของ Bank of China นั่นเองนะคะ hongkongดอลลาร์ที่ต้องเก็บเลยเนี่ยคือตัวนี้เลยค่ะ สิบ ดอลลาร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว สิบ ดอลลาร์เนี่ยมีแค่แบงค์เดียวที่แบงค์เป็นแบงค์เป็นธนาคารพิเศษที่เขาสามารถผลิตตัวแบงค์สิบขึ้นมา แบงค์สิบเนี่ยจะผลิตจากต้องอ่านเลยอันเนี้ย Government of Hong Kong Special Administrative Regions นะคะข้ามไปอีกทวีปกันเลยนะคะวันนี้ เป็น Brazilian Brazilian Reals นะคะ มีมาประมาณแบบ ยี่สิบหก ปี คือเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะ เป็นรุ่นที่สอง แล้วก็ รูปปั้นอันนี้ค่ะ เป็น เหมือนแบบ national personification ก็คืออัตลักษณ์ความเป็นรัฐนั่นหลังก็จะเป็นนกแก้วมาคอนั่นเองสำหรับอีกหนึ่งอันเลยนั่นก็คือหนึ่งในประเทศที่เป็นประเทศที่ค่าครองชีพที่สูงที่สุดในโลกนั่นก็คือ swiss franc นั่นเองนะคะ ทาดา ตัว swiss franc เนี่ยค่ะ โค้ดก็คือ ซี เอช เอฟ นะคะ สามารถใช้ในสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ลิเทนสไตน์ได้ด้วยนะคะ จะให้ดูว่าตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่ารูปมือผู้หญิงถือไม้ที่ control อะค่ะ คือเหมือนสำหรับ conductor เพลง แต่ว่าอันเนี้ยไว้สำหรับ conductor time แล้วก็จะมีลูกโลกอ่ะ อันนี้ลูกโลกนะคะ ซึ่งมี time zone ด้วย ด้านหลัง ด้านหลังก็คือจะเป็นรูปที่เป็น railways ก็กรบต่างๆ คือเขาจะแสดงให้เห็นว่า ประเทศของเขาอะค่ะ มีการแบบพวก national organization ที่แข็งแกร่งมากๆ สำหรับอีกหนึ่งเพื่อนบ้านของเรานั้นก็คือมาเลเซียเองนะคะ ก็คือเป็น Malaysia Ringgit ค่ะ ตัวโค้ดจะอยู่ที่ เอ็ม วาย อาร์ นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเขาก็เคยเรียกเป็นมาเลเซียดอลลาร์เช่นเดียวกัน ทุกๆธนบัตรจะเห็นเลยว่ามีอยู่สองแบบที่เหมือนกันก็คือโอเค รูป portrait ของ ท่านนี้กับรูปดอกไม้ประจำชาติก็คือดอกชบานั่นเองนะคะ ในส่วนของท่านนี้ท่านชื่ออับดุลราเมนค่ะ เป็นเหมือนกับท่านเป็น Head of State ก็คือเป็นคนแรกที่ปกครองในส่วนของมาเลเซียนั่นเองนะคะ เวียดนามค่ะ เป็น Vietnamese dong ค่ะ หรือว่าตัวโค้ดเนี่ยจะเป็น วี เอ็น ดี นะคะ ในส่วนของ Vietnamese dong เนี่ยเพิ่งเกิดมาได้ประมาณประมาณร้อยกว่าปี นั่นก็คือเริ่มประมาณปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ที่เขาได้รับอิสระจากฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ข้อสังเกตก็คือไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมอ่ะเห็นนะอ่ะจะเห็นว่าข้างหน้าเลขคือ สิบสี่ ถูกไหมคะ อันนี้ข้างหน้าเลขคือ สิบห้า อันนี้ข้างหน้าเลขคือ สิบหก แล้วก็อันนี้ข้างเลขหน้าตรงเลข serial number เนี่ยค่ะนี่คือ สิบเจ็ด สองหลักหน้าธนบัตรนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ที่แจ้งไปเมื่อกี้เนี่ยที่ให้เห็นไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือปีที่ผลิตธนบัตรนั้นๆนั่นเองนะสุภาพบุรุษท่านนี้ชื่อโฮจิมินห์อ่ะคุณไหมอ้าวโฮจิมินห์ไม่ใช่ชื่อเมืองเหรอ ใช่ค่ะ ก็คือชื่อเดียวกับชื่อเมืองเลย ซึ่งโฮจิมินห์เป็นชื่อเดิมของเมืองไซกอนนะคะอ่ะเราข้ามไปอีกทวีปหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือ South African Rand นั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้มีสุภาพบุรุษท่านนี้ธนบัตรของ South Africa นะคะ นั่นก็คือเนลสัน แมนเดลาก็คือเป็นคนที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกผ่านการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือประเทศที่แก้วอาศัยอยู่นั่นเอง qatar riyal นะคะ qatar riyal เนี่ยก็คือจริงๆแล้ว qatar riyal เคยใช้ Indian rupee มาก่อนนะคะ แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่อินเดียเนี่ยเขา devalue ก็คือทำให้ตัว Indian rupee เนี่ยมันลดค่าลงอะค่ะ ทาง Gulf เนี่ยคือในส่วนประเทศที่อยู่ในอ่าวเปอร์เซียทั้งหมดเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างเงินของตัวเองของเงินตราของประเทศตัวเองขึ้นมากาตาร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตัดสินใจแบบนั้นนะคะ ซึ่ง qatar riyal เนี่ยก็คือจะไม่ได้มีรูปใครอยู่บนบนแบงก์บนธนบัตรนะคะ แต่จะมีสัญลักษณ์ของความเป็นชาตินั่นก็คือตรงนี้นั่นเองเป็นเงินปัจจุบันที่แก้วได้ใช้บ่อยที่สุดค่ะ qatar riyal <laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ไม่ใช่แค่ความความรู้แค่ว่าแอร์เขาสะสมอะไรกัน แต่ได้ความรู้ของธนบัตรต่างๆที่แก้วสะสมด้วยนะคะ ก็นี่คือตั้งใจหาข้อมูลมาให้ทุกคนด้วยตัวเองเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกกันเลยว่าเราไปมากกว่านี้นะ คือมีแบบหลายๆประเทศที่ไม่ได้มีธนบัตรนี้อย่างเช่นญี่ปุ่นเอ่อมาเก๊าหลายๆประเทศนะคะ เนื่องจากว่าใช้หมดค่ะ ไม่มีเหตุผลอื่นเลยเนื่องจากว่าใช้หมด แต่บางประเทศเนี่ยค่ะที่ไม่มีธนบัตรแก้วก็มีเหรียญนะ ไม่สามารถพูดออกได้หมด คือจะให้เห็นว่ามีแก้วก็เก็บเหรียญไว้เยอะมากก็คือแบบนี้ เออแบบนี้ เหรียญของทุกประเทศก็เก็บเอาไว้ เพราะว่ามันอาจจะมีมูลค่าในอนาคตก็ได้ต่อให้ไม่มีมูลค่าก็เป็นคุณค่าทางใจนะคะ ว่าเราได้ไปประเทศนั้นประเทศนี้มาทำให้เราได้เรียนรู้ ในส่วนของ ประวัติศาสตร์ของเขาด้วย การเมืองของเขาด้วย รวมไปถึงได้เงินเอาไว้ด้วยนั่นเองนะคะทำให้เรารู้สึกว่าสำหรับแก้วนั้นมันเป็นหนึ่งในการที่เราอะไม่จำเป็นต้องใช้เงินหมด เพราะบางทีเวลาเรามีเงินอะเรารู้สึกว่าเออเราใช้เงินให้หมดเลยดีกว่า อย่างน้อยเราเก็บไว้หนึ่งแบงค์เป็นของสะสมเป็นของที่ระลึกจากประเทศนั้นๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามชม แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันเลย กด subscribe กันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ
Kick.